สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ผอ. โอ บี โอเดนเซ่ตอบแล้วนะครับสาเหตุที่แท้จริงที่ต้องปล่อยตัวนิโคลัสมิเคลสันฟูลแบ็กทีมชาติไทย ผู้อำนวยการ โอ บี โอเดนเซ่ยืนยันเองทีมในลีกสวีเดนได้ติดต่อขอซื้อตัวนิโคลัสมิเคลสันจริงและยังสามารถขายต่อในลีกเอเชียได้อีกด้วย ฟุตบอลดิกเกอร์นะครับสื่อชื่อดังได้รายงานมาว่าทีม ไอ เอ เค โซโลนาและยอร์กเดนได้ติดต่อมาที่สโมสร โอ บี โอเดนเซ่เพื่อขอซื้อตัวนิโคลัสมิเคลสันฟูลแบ็กทีมชาติไทย ด้วยราคาประมาณ สามถึงสี่ ล้านโครนสวีเดน แปลงเป็นเงินไทยราคาราว สิบ ล้านกว่าบาท โดยล่าสุดนะครับบิยอนสวิฟมันนะครับผู้อำนวยการกีฬาของ โอ บี โอเดนเซ่ เผยเกี่ยวกับดีลนี้ว่านิโคลัสมิเคลสันมีมากกว่าสองสโมสรที่ติดต่อเข้ามาหลายสโมสรต้องการวิงแบ็กหรือฟูลแบ็ก มิเคลสันเป็นผู้เล่นที่เล่นได้ทั้งสองเท้าที่ทำผลงานได้ดีทั้งในลีกนอร์เวย์และลีกเดนมาร์กเขายังสามารถเล่นได้เลยเขาไม่จำเป็นจะต้องปรับตัวในลีกสแกนดิเนเวียข้อดีอย่างก็คือเขามีศักยภาพเรื่องของการขายต่อในลีกเอเชียด้วยหนังสือเดินทางประเทศไทยของเขาเกี่ยวกับเรื่องสัญญาที่จะหมดลงในฤดูกาลหน้าทำให้สโมสร โอ บี โอเดนเซ่ต้องรีบขายก่อนที่จะโดนถูกปล่อยฟรี ผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้แต่เขามีมูลค่าทางการตลาดที่สอดคล้องกับผู้เล่นลีกเดนมาร์กคนอื่นๆและเขายังมีศักยภาพในการขายที่น่าตื่นเต้นอีกด้วยผอ. โอ บี โอเดนเซ่กล่าวทิ้งท้าย ด่วนแฟนไทยเตรียมชมแพทริกกุตตัฟสันกองหน้าทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกบนเวทีญี่ปุ่น ให้กำลังใจด้วยแฟนบอลชาวไทยทุกคนเตรียมชมและส่งกำลังใจเชียร์แพทริกกุตตัฟสันกองหน้าอนาคตไกลของทีมชาติไทยโดยจะประเดิมลงสนามเกมแรกเจลีกสามบนเวทีญี่ปุ่นกับต้นสังกัดนาราคับโดยมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอฟ ซี ริวเกียว โดยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา โดยติดตามการถ่ายทอดสดทาง YouTube J League ทั้งนี้นะครับแพทริกกุตตัฟสันลงสนามอุ่นเครื่องนัดแรกกับนาราคับไปแล้วและประเดิมยิงสกอร์แรกให้กับทีมในญี่ปุ่นได้ในทันทีโดยมีรายงานมาว่าแพทริกกุตตัฟสันจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงของทีมในฤดูกาลนี้อีกด้วยนะครับสุดยอด ด่วนแฟนช้างศึกได้แห่ทีมชาติไทยพบทีมชาติญี่ปุ่นรับแข้งในเดือนเมษายน ทีมชาติไทยรับแข้งสองแมตช์ดวลทีมชาติญี่ปุ่น ทัพช้างศึกทีมชาติไทยเตรียมทีมลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ โดยทีมชาติไทยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องสองแมตช์ในเดือนเมษายนนัดแรกทีมชาติไทยพบกับทีมชาติคูเวตวันที่แปดเมษายนตามมาด้วยนัดที่สองแมตช์ที่แฟนๆไทยรอคอยโดยทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นทีมยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของทวีปเอเชียในวันที่สิบเอ็ดเมษายน เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึก เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ เพื่อชิงตั๋วไปลุยฟุตซอลชิงแชมป์โลกโดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมสายกับเวียดนามจีนและมาเลเซีย ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นฟุตซอลนะครับเป็นการอุ่นเครื่องสองแมตช์พบกับทีมชาติคูเวต ในวันที่แปดเมษายนและพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับ ด่วนประธานสมาคมลูกหนังเกาหลีใต้เผยบทลงโทษซงฮึงมินอีคังอินเกมดวลทีมชาติไทย ประธานสมาคมลูกหนังเกาหลีใต้เผยบทลงโทษทางวินัยซงฮึงมินและอิงคันอินสองแข้งสตาร์ทีมชาติเกาหลีใต้ จากเหตุการณ์ประเด็นร้อนในการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์โดยการมาเรียกติดทีมในเกมพบกับทีมชาติไทยในเดือนมีนาคม โดยการลงโทษทางวินัยผมตรวจสอบแล้วทั้งสองคนไม่ใช่นักเตะที่เล่นในประเทศดังนั้นมาตรการทางวินัยอย่างเดียวที่ทำได้คือการไม่เรียกติดทีมชาติในโปรแกรมถัดไปที่จะพบกับทีมชาติไทย มันเป็นสิ่งที่เราต้องพูดคุยกันกับโค้ชคนใหม่ซุงมองกิวประธานสมาคมลูกหนังเกาหลีใต้ ด่วนไทยสะเทือนโอลิมปิกมาดามแป้งใส่แจแปนเวเต็มระบบส่งโค้ชระยืนมือขวา มีข่าวใหญ่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลไทยมีการยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดามแป้งนวลพันธ์ล้ำซามอนุมัติให้มาซาทาดะอิชิอิคุมทัพ ยู ยี่สิบสาม ปีและส่งโค้ชระยืนมือขวาหวังชิงตัวไปโอลิมปิกครั้งประวัติศาสตร์มีการยืนยันออกมาแล้วว่ามาดามแป้งนวลพันธ์ล้ำซามนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่ได้ส่งมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงไปคุมทีมทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปี และนำทีมลุยศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียช่วงเดือนเมษายนนี้ที่ประเทศกาตาร์เพื่อชิงตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกมครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประเทศฝรั่งเศสโดยจะมีคนละอิสระศรีทโรเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของมาซาทาดะอิชิอิกับภารกิจสำคัญในครั้งนี้ซึ่งทางอิสระยินดีที่จะร่วมงานกันกับอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับโอ้ เรียกได้ว่านี่คือการพัฒนาอย่างแท้จริงของวงการฟุตบอลไทยเจแปนเว ดราม่าสนั่นแฟนบอลรุ่นจิ๋วการท่าเรือโชว์นิ้วกลางคิงก่อนบายรับไม่ได้จวกยับ แฟนบอลรุ่นจิ๋วการท่าเรือ เอฟ ซี โชว์นิ้วกลางใส่ทีมคู่แข่งโดยคิงก่อนบายบอกรับไม่ได้วิจารณ์แอดมินเพจยับ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ควันหลงการแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นัดกลางสัปดาห์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาการท่าเรือ เอฟ ซี พลิกนรกกลับมาเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดได้อย่างยอดเยี่ยม สี่ประตูต่อสาม คว้าสามแต้มซึ่งนับเป็นนัดแรกในรอบแปดปีที่แฟนบอลของทั้งสองทีมในฐานะทีมเยือนสามารถเข้าสนามได้หลังจบเกมนะครับเกิดประเด็นดราม่าร้อนฉ่าหลังเพจอย่างเป็นทางการของสิงห์เจ้าท่ามีการลงรูปแฟนบอลหนึ่งในนั้นเป็นภาพของแฟนบอลการท่าเรือรุ่นจิ๋วกำลังโชว์นิ้วกลางใส่เนื้อฟุตบอลของฝั่งตรงข้ามซึ่งเรื่องนี้ทำให้เสียงแตกเป็นสองฝั่งทั้งฝั่งที่มองว่าผู้ใหญ่ควรแนะนำเรื่องพฤติกรรมการเชียร์ของเด็กๆส่วนทางแอดมินที่เลือกลงภาพนี้เพราะมองว่ามันเป็น passion เช่นเดียวกับกองเชียร์บางกลุ่มที่มองว่ามันเป็นสีสันอารมณ์ร่วมของกองเชียร์แถมแฟนบอลรุ่นเยาว์ฝั่งยุโรปเขาก็ทำกันเกลื่อน ทางด้านคิงกอนบายที่รับไม่ได้กับเรื่องนี้ออกมาวิจารณ์ว่าภาพนี้มันเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมซ้ำยังเป็นเพจทางการยิ่งไม่คู่ควรทำโดยระบุว่าขอให้แอดมินเพจสโมสรการท่าเรือไปขอโทษครอบครัวเด็กที่คุณเอารูปมาลงด้วยนะครับผมได้คุยกับครอบครัวเด็กแล้วหากคุณไม่มีจรรยาบรรณในการทำอาชีพสื่อหวังเพียงแค่ยอดไลค์ก็อย่ามาทำเลย ล่าสุดแอดมินเพจการท่าเรือ เอฟ ซี ก็ได้ลบรูปดังกล่าวออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมขอให้จบดราม่าได้แล้วโดยระบุว่าไม่ต้องดราม่ากันแล้วนะครับในฐานะแอดมินเพจท่าเรือและดูแลภาพลักษณ์ของสโมสรต้องขอโทษทั้งตัวเด็กผู้ปกครองและแฟนบอลบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับการลงภาพที่ไม่เหมาะสมเองทั้งนี้เพจลบลูกออกไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นและเกิดการที่ไม่รอบคอบในการคัดกรองรูปภาพก่อนลงเองครับ ด้วยกระสู่ข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์